มาติดตามข่าวนี้นะครับหนุ่มบิ๊กไบค์หัวร้อนนะครับกรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับชื่อว่า โรสช่วยกันแชร์ให้เขาเห็นหน่อยนะครับช่วยกันดูหน่อยนะว่าใครผิดใครถูกมีรถตัดหน้าผมผมก็ต้องชะลอรถแล้วมันก็ไม่ใช่ที่ที่ควรแซงนะครับเพราะมีรถจอดซ้ายเยอะมากนะครับแล้วก็ขับมาประกบด้านข้างแล้วก็เบิ้ลรถใส่ผม ผมบอกเฮ้ยเขาเบิ้ลทำไมวะไม่เห็นรถข้างหน้าหรอแล้วก็มีการเอาตัวเองเนี่ยไปบอกว่าอยู่ในกลุ่ม pattaya ด้วยนะทั้งๆที่ขับรถแบบนี้แล้วจะเอาหมวกกันน็อกมาตีผม 3-4 ครั้งถ้าเกิดบริสุทธิ์ใจก็ไปโรงพักกับผมนะครับแล้วไปให้ตำรวจตัดสินว่าแบบไหนผิดแบบไหนถูกนะครับล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับก็ติดตามพูดคุยกับเจ้าของ Facebook ดังกล่าวก็เลยทราบชื่อนะครับว่าชื่อว่านายจรูญโรจน์อายุ 29 ปีเป็นเจ้าของเฟซ เล่าเหตุการณ์ว่าตนเองเนี่ยขับรถยนต์กำลังจะกลับบ้าน เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นภายในซอยเนินพลับหวานนะครับขณะที่ตนเองขับรถก็จะมีรถมาตัดหน้ารถตนเองก็เลยเบรกแต่จังหวะนั้นนะครับมีจักรยานยนต์บิ๊กไบค์คู่กรณีขับมาตามหลังขณะกำลังจะแซงซ้ายก่อนเบิ้ลเครื่องใส่รถของตนเองก็มีปากเสียงกันนะครับตามคลิปก่อนที่ตนเองจะโพสต์ Facebook แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายถึงเรื่องดังกล่าวแล้วก็เดินทางมาลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานเพราะทางคู่กรณีพยายามที่ทำร้ายตนเองนอกจากนี้นะครับยังฝากถึงคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีอย่าอารมณ์ร้อนนะครับไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงได้ ต่อมาหนุ่มบิ๊กไบค์คู่กรณีก็เลย มาขอโทษทราบชื่อคือนายชนะนะครับอายุ 25 ปีก็บอกว่าตนเองทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบวันนี้หลังทราบข่าวจึงเข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจมาขอโทษคู่กรณีตามคลิปและทางด้านของนายจรูนเจ้าของเฟซนะครับก็ให้อภัยก่อนถอนบันทึกประจำวันแล้วก็มีการขอโทษซึ่งกันและกันครับ
คุยกันมาคุยกันมาคุยกันมาคุยกันงั้นก็มาคุยกันอ่ะ เพราะเดี๋ยวผมไม่ตอแหลเพราะคุณนี่อ่ะไม่เป็นไรผมไปลงเพจ
ด่าตอแหลด้วย
pattaya ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะกล้องผมมี แล้วคุณอยากจะเอาหมวกแล้วคุณจะเอาหมวกมาฟาดผมมันไม่ใช่แล้วหมวกมาฟาดผมมันไม่ใช่คุณโตแล้ว
ด่า เขาด่าตอแหลด้วยนะ แล้วเราจะถือหมวกกันน็อกมาฟาดด้วย
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวผมลงไปไงไม่เป็นไรไง
ฟาดยังอ่ะจะฟาดยังทำอะไร
ไม่ได้ฟาดครับไม่ได้ฟาดโอเค
ไม่ได้ฟาดแต่ว่า
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร
ก็เมื่อกี้เบรกแล้วอยู่ดีก็มาเบิ้ลใส่
ต่อยหน้ามึงไงจะว่าอย่าง
นะเห็นไหม
เห็นไหมพี่วุฒิมาดูดิ พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่วุฒิ พี่ชื่ออะไร ไม่ดูดีหรอก
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่พูดไม่ดีอยู่คนเดียวอ่ะ
มีด่าอยู่คนเดียว
ถ่ายรูปรถก่อน นะผมก็มีบิ๊กไบค์เนี่ย
ผมคือผม pattaya เนี่ย
ผมก็อยู่ pattaya เหมือนกัน
ไม่รถเมื่อกี้เขาปาดหน้าก็เลยเบรกแล้วอยู่ดีๆอ่ะ
ผมก็อยู่ pattaya เนี่ย ผมเอง
ตบตามมาซ้ายเอา
ก็ผมว่าหลบรถ
ก็เขาเบรกหลบรถ
แป๊บนึงงั้นเดี๋ยวดูกล้อง
แล้ว พี่อ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปแจ้งความกัน
ขี่รถมาแล้วพี่ก็เบิ้ลใส่
ตอนนี้ญาติผมเป็นคนรู้มีคนรู้จักอยู่นี่เดี๋ยวงั้น
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปนี่ก่อน
แล้วมีกล้องอยู่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวไปโรงพัก
พี่อ่ะขี่รถแล้วก็มาเบิ้ลใส่
เดี๋ยวไปโรงพัก เดี๋ยวไปโรงพัก pattaya กัน
แล้วพี่อ่ะก็มาเบิ้ลใส่จอดนักเลงใส่ก่อนพวกหนูไม่ได้นักเลงเลย
เพราะพี่ ไม่ผมก็มี ผมก็มีจริงๆแต่ว่าผมไม่เคยขี่รถอย่างนี้คุยว่าให้มาคุยกันที่นี่แล้วก็เดี๋ยวจะขอนัดความให้นู่นนั่น
อ๋อนัดมาไม่ถึง
คุยกันหมดแล้ว ผมพูดกันตรงๆเลยนะที่ผมไม่ได้มากับพี่เนี่ย
เสียหายเยอะไหม
ผมคิดว่าขับบิ๊กไบค์ด้วยกันน่าจะรู้จักกลุ่มในหลายๆกลุ่มซึ่งผมก็มีบิ๊กไบค์ผมก็เป็นคนชูกุญแจให้ดูเห็นไหมกรณีการปาดเนี่ยเขาบอกว่าปาดของผมอ่ะมันจะอยู่ช่วงรถตู้เนี่ยก็คือเลี้ยว
ประเด็นคือผมอยากให้ซ่อมรถผมไวที่สุดเพราะผมไม่รถไปทำงาน
ก็ประมาณเวลาประมาณ5 ทุ่ม ประมาณ5 ทุ่มนะครับ ผมขับรถมาเนี่ย ถ้าจากกรณีในคลิปภาพ ที่เห็นนะครับ ก็คือผมขี่ตรงมาเรื่อยแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์3คันเนี่ยแซงกันขึ้นไป
ครับ
แล้วคู่กรณีเนี่ยมาค่อนข้างเร็ว
อืม
แล้วกรณีคันที่3อ่ะคันที่3ที่แซงผมไปอ่ะ
อืม
ปาดหน้าผมเข้าผมก็เลยชะลอรถ
อืม
เมื่อผมชะลอรถเนี่ยผมก็โยกออกแค่แบบนี้เดียวจริงๆตามคลิปที่ทุกคนเห็นเลยครับ
ครับ
แล้วผมก็โยกออกมาหน่อยนึง คู่กรณีบิ๊กไบค์เนี่ย ไม่พอใจผม
อืม
ก็เลย ขี่รถ ประกบข้างผมแล้วก็เบิ้ลรถใส่ผม
อืม
แล้วก็ด่าทอผมผมบอกเฮ้ยพี่ขับรถอย่างนี้ได้ยังไง พี่ขับอย่างนี้ได้ยังไงรถอ่ะ มันมีอะไรนะมีรถเข้าซอยอยู่
อืม
พี่ต้องขี่ช้าๆนะนู่นนี่นั่นแล้วมันบอกว่าแล้วมึงทำไมอะไรยังไงอย่างเงี้ยหยิบหมวกกันน็อกมาก็คือจะฟาดผมเลย
อืม
ผมก็เลยโยกออกในซอยแล้วผมบอกเดี๋ยวมาคุยกัน แล้วมาดูกล้องกัน กรณีนั้นไม่คุยเขาไม่คุยไม่อะไรสักอย่างหนึ่งก็จะทำร้ายร่างกายอย่างเดียวเลยครับ
อืมแล้วโดนทำร้ายไหมครับ
ไม่โดนครับ
อืม
ก็อย่างตามคลิปที่ไม่ได้โดนนะครับ
อย่างนี้พี่คิดว่าคนขี่บิ๊กไบค์นี่ทำเกินกว่าเหตุไหม
ไม่ครับจริงๆผมว่าขับบิ๊กไบค์เหมือนกันอันนี้พูดตรงๆเลยว่าขับบิ๊กไบค์เหมือนกันจริงๆอะผมจะเรียกคุยว่าเฮ้ยพี่มันกรณีมันแซงไม่ได้ซ้ายเนี่ยเส้นก็เส้นทึบด้วย
อืม
แล้วก็แยกผมก็โยกไปนิดเดียวแต่ซึ่งจริงๆมันมีมอไซค์จอดอยู่หน้าร้าน ร้านค้าครับเยอะมาก
อืม
ซึ่งเขาแซงไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
แล้วผมก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วผมก็แค่จะบอกเขาว่าพี่ขับอย่างเงี้ยมันอันตรายแค่นั้นเองแล้วก็มาให้บอกเขาบอกว่าเนี่ยมาดูกล้องก่อนมาดูกล้องก่อน ไม่ฟังอย่างเดียวก็คือไม่ฟังอย่างเดียว
แล้วงี้ไปแจ้งความไว้ยังครับ
ครับ ก็แจ้งความไว้ที่สภ.อะไรนะหนองปื้อเหรอหนองปื้อครับ
ครับนี้แจ้งความข้อหาอะไรพี่
จริงๆผมแจ้งเพื่อจะไปดูกล้อง CCTV ตอนที่ว่าจังหวะเขากำลังเอาหมวกมาตีผมก็คืออยากจะให้โซเชียลได้เห็นนะครับว่า
ไหม
พฤติกรรมของเขาเป็นยังไงแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
เราจะถือหมวกกันน็อกมาฟาดด้วย
อืมทำไม แล้วตอนแรกทำไมพี่ถึงถ่ายแล้วถึงไปลงเฟซบุ๊กอ่ะ
แต่ว่า
ผมปรึกษาเพื่อนปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆผมไม่อยากให้บิ๊กไบค์มันเป็นมาเป็นอย่างนี้ ครับ
นี้อยากฝากอะไรเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้แบบคนใช้รถใช้ถนนไหมพี่
จริงๆก็ใจเย็นๆครับไม่ได้อะไรมากมายคืออะไรคุยกันได้ก็คุยครับไม่ผมว่ามันแต่ว่ากรณีเขามันไม่ถูกจริงๆผมก็อยากจะบอกเขาด้วยเหมือนกันแล้วไม่ใช่มานักเลงใส่ผมหรือมาทำตัวอย่างนี้ใส่ผมเชื่อว่าถ้ามีเคสผมเนี่ยเดี๋ยวต่อไปถ้าคนเป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่อย่างนี้ครับ
เจอแบบเรา อืมอันนี้ไปแจ้งความแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเขา มา
ก็จะความทองต้องทำให้ครับ
ขอโทษอย่างเงี้ยเราจะยกเลิกคลิปไหมพี่ยกเลิกโพสต์แล้ว
คลิปเนี่ยผมอยากให้หลายๆคนเห็นนะ
อืม
ผมว่าอยากให้หลายๆคนเห็นแต่ถ้ามาขอลบดีๆมาคุยกันดีๆโอเค ผมลบให้ครับ
โอเค
มันคือเหตุ
ขอโทษพี่
ไม่เหตุมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อย
ก็ผมขี่ตามเข้ามาพี่ขี่ตามเข้ามาแล้วคือทางคือมันเป็นทาง รถเขาแต่คือเขาเบี่ยงขวานิดนึงไงพี่จะเบี่ยงซ้ายครับผมก็เลยแซงซ้ายไงพี่
อือฮึ
แซงซ้ายอย่าเพิ่งบอกก่อนว่าแซงซ้ายทำอะไร
เป็นที่แซงซ้าย เบิ้ลใส่เขาครับผม
อืมแล้วทำไมเราทำไมเราถึงไปเบิ้ลใส่พี่เขา
ก็โมโหมาอยู่แล้วไงพี่ใช่
เมาหรือเปล่า
โมโห
ไม่เมาครับผม
จริงๆนะ
ไม่จริงๆไม่เมาแน่นอน
กินเหล้ากินไปกินเบียร์ร้านคนชิมิกมาใช่ไหม
กินเบียร์ครับแต่ไม่กินไม่ได้เมาพี่กินถามไม่ได้เลย
อ่ะกี่ขวดครับ
กินมาขวดเดียวพี่
ขวดเดียว
ใช่
ผมโทรถามตอนนี้นะ
อ่ะโทรเลยพี่โทรเลย
ผมโทรถามนะกินเบียร์มา1 ขวดนะ
โอเคถามเลยพี่
แล้วทำไมถึงไปแซงซ้ายแล้วไปเบิ้ลใส่เขาทั้งที่มันเป็นเลนไม่
ไม่พี่ตอนแรกเขาเบียดมาไงพี่
อ่าฮะ
ผมไม่ได้เบียดครับ
เบียดตามมาพี่
อ่า
คลิปมีอยู่นะ
พักก่อนแล้วกันพี่นะ พวกหัวร้อน ครับผม
เราก็ยอมรับผิดว่าเราอารมณ์ร้อนด้วย
ยอมพี่ยอมรับผิด
วันนี้ที่เราเข้ามานี่คือตั้งใจมาขอโทษพี่เขา
ใช่มาขอโทษใช่
แล้วทางพี่มีอะไรจะบอกน้องไหมครับ
ก็บอกว่าคือการขับรถเนี่ยจริงๆอ่ะปกติอย่างเงี้ยไม่ควรแซง เพราะมอไซค์จอดอยู่ข้างซ้ายค่อนข้างหลายคันมากและมอไซค์ปาดหน้าผมเข้าซอยผมชะลอรถและผมไม่ได้เบรกรถผมใช้คำว่าชะลอแต่ที่คุยกันในคลิปเนี่ยมันคือการเบรกรถผมรู้ว่าอันนั้นน่ะที่ผมใช้คำว่าเบรกเพราะในช่วงอารมณ์นั้นคุณไม่ฟังผมไม่ฟังเอาแต่ไม่ฟังอย่างเดียว ถ้าเมื่อวานคุยกันได้ตั้งแต่แรกไม่ถือหรือไม่วิ่งเอาหมวกกันน็อกมาตีกันมาทำท่าแบบอย่างนั้นกันผมบอกเลยคุยกันรู้เรื่องตั้งแต่แรกแล้ว
ก็ทางพี่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ดีใจครับแล้วเดี๋ยวก็ไปถอนแจ้งความครับ
อืม
ขอโทษทีนะพี่นะ